มากมายนะครับ
สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ ตัวนี้ W169 นะครับ
คูณ3 ปี
Android นะฮะ canbus กล้องรอบคันนะครับไอ้กล้องหลังนะฮะตัวนี้ canbus กล้องหลังนะครับ
ให้กับผู้มีรายได้น้อย
ตัวนี้ 8 core 2 CPU นะครับ 7862 8256 จอ 2K 2000คูณ1200นะครับ V13 นะฮะ
พื้นที่ใช้สอยไม่น้อย
2000คูณ1200นะครับ
ตารางเมตรนะคะ
ครบถ้วนเลยนะฮะ YouTube Google Map สั่งงานเสียงสมบูรณ์แบ่ง 2 จอได้หมดนะฮะ volume ได้หมดนะครับ ครบเลยนะฮะตัวนี้ GPS ได้หมดนะครับ ตัวนี้รองรับซิมนะครับ ซิม 4G Wi-Fi 5G นะครับ แล้วก็CarPlay Android Auto นะครับ เป็น Wireless นะครับตัวนี้ โอเคนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ W169 นะครับ สวัสดีครับ